คันเขามานี่ก็เกี่ยวของกูละก่อน
ยายกินหยังจ้า
บักเสี่ยว
เอ้า ก็กินเป็น เอาบังไดล่ะบักเสี่ยว
เด้ ทั้งต้นนี่เด้
ป๊าด กูล่ะ
อันเด้ ของพ่อใหญ่ไป ของพ่อใหญ่อันตะ ของพ่อใหญ่เอฟ
ป๊าด เปรี้ยววะ เป็นไง
นี่มันแก่
มันได้สม
เปรี้ยววะ
สมแฮง
แม่
เปรี้ยววะยาย
จังบ่ได้ห่วง
เป็นไงยาย เป็นไง เปรี้ยวปะ
บ่ อัน บ่
โอ้ย
บ่เปรี้ยวเด้
คูโบต้าเหรอ
บ่เปรี้ยว
หน้าก็เป็นสั่น น้ำลายก็แตก
มันก็ไม่เปรี้ยวนะ
หัวเราะเฮ็ดหยังนะ
มันเปรี้ยวเลยนะ
ว่ะ
ถือโพด
เป็นล้านพุ่นแล้วรถเกี่ยว
เปรี้ยววะยาย ที่สุดกับพาคนกินอิหยังบุ
บ่เปรี้ยว มันกินได้มั้ย
บักเสี่ยวกินได้เด้อจ้าเพิ่นว่า
บ่เปรี้ยวเด้
น้ำลายแตก
ไม่เปรี้ยวนะเนี่ย ไม่เปรี้ยว
เหรอ กินเนี่ย
ร้อยเด้อ ร้อยเด้อ
กูอยากหัวเด็กน้อยซุมนี้
มีแนวกินแล้วตัวนี้